วัดร่องคูนนะครับ หลวงพระบางนะครับ เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งนะครับ ที่สาธุสมบัตินะครับ ท่านได้บูรณะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดร่องคูนเลย ในนี้ก็จะเป็นโบสถ์โบราณนะครับ ศิลปะจะเราศิลปะจีนด้านหน้า ไทยด้านในก็น่าจะราวๆรัชกาลที่ห้าราวๆนี้เนาะ ก็มีคนจีนมาประมาณว่ามาทำธุรกิจนะครับ ก็จะมีศิลปะแบบเขาเรียกว่าอะไรท้าวเวสสุวรรณแบบแบบจีนนะเนาะในวัดก็บรรยากาศร่มรื่นครับ วัดนี้ก็เป็นวัดสำคัญนะครับ ที่จะมีการบวชของท่านผู้ที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะครับ ก่อนก่อนขึ้นเป็นกษัตริย์ต้องมาบวชที่นี่ก่อนนะครับ โดยประมาณเจ็ดวันเท่าที่ผมได้ยินมานะครับ เป็นวัดโบราณเลยครับตรงนี้นะครับเคยสอบถามนะครับว่าเป็นบัวของใครนะครับ ก็ไม่มีใครรู้นะครับ เป็นของใครก็น่าจะเป็นเป็นของพระหรือไม่ก็เป็นของกษัตริย์นะครับ หรือเชื้อพระวงศ์นั่นเองไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็กุฏิหนึ่งครับ วัดร่องคูนหลวงพระบางอยู่ฝั่งเชียงแมนนะครับ เป็นวัดสำคัญและก็ที่สำคัญเป็นวัดของสังฆราช สังฆราชรูปสุดท้ายนะครับ หรือพระสังฆราชยอดแก้วนะครับ ก็มีพิพิธภัณฑ์คล้ายๆพิพิธภัณฑ์อยู่ด้านบนนะครับ จะมีอยู่แล้วก็ผมเคยเข้าไปก็คือในส่วนของพระธาตุนะครับ ของสมเด็จยอดแก้วที่นิมนต์มาจากต่างประเทศนะครับ จากฝรั่งก็นิมนต์กลับมาที่นี่แล้วนะครับ สมเด็จยอดแก้วท่านก็ลี้ภัยนะครับ มาที่ไทยเช่นกันนะครับ แล้วก็มรณภาพนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมรณภาพที่ไทยนะ อันนี้เป็นกุฏินะครับอ่าโทษที อันนี้เป็นหอฉันนะครับหอฉันนะครับ แล้วก็เป็นห้องเก็บอารมณ์ จะมีห้องปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นห้องโบราณนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นห้องเล็กๆ ห้องนี้เป็นห้องเดิมเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดู อันนี้เป็นการบูรณะนะครับ โดยสาธุสมบัตินะครับ ท่านใดที่อยากบูรณะวัดร่วมกันนะครับ สาธุสมบัติท่านก็มีเป็นบัญชีของไทยนะ บัญชีไทยในในนามของท่านเองนะครับ ซึ่งท่านเปิดเปิดไว้เผื่อลูกศิษย์ชาวไทยนะครับ มาทำบุญก็คือโอนเข้าบัญชีวัดเลยนะครับนี่ครับ นี่กำลังบูรณะอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำเดี๋ยวไปมาดูพศพุทธศักราชหรือคริสต์คริสตศักราชอ่ะหนึ่งเก้าสองหกนะครับ อันนี้สร้างไว้ตรงหนึ่งเก้าสองหกแต่ว่าวัดมีมานานก่อนนี้ นี่ วัดนี้หลักร้อยปีนะครับ น่าจะหลายร้อยปีด้วย สมัยก่อนน่าจะเป็นกุฏิไม้แบบนี้แหละครับ ในส่วนของที่เป็นตัวปูนก็น่าจะสร้างมาทีหลัง แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นของเก่าที่บูรณะเนาะ เนี่ยเนี่ย บรรยากาศวัดถือว่าร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมากมายนะครับ มา สักการะบูชากัน มาสักการะบูชากราบหลวงพ่อในโบสถ์นะครับ ท่านใดที่อยากจะร่วม อ่า นี่ ใกล้เสร็จแล้วล่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ก็ยังมีที่จะต้องซื้อ อ่า เป็น อิฐหินดินทรายตรงนี้อยู่นะครับ ก็ยังมีอยู่ ยังขาดปัจจัยอยู่แหละ ใครมาก็แวะเข้ามาได้นะครับ วัดร่องคูนฝั่งเชียงแมนหลวงพระบาง ยัง ยังอีกเยอะครับ ยังอีกเยอะ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้ก็ยังต้องปูหญ้านะครับ อ่า ต้องปูหญ้า เพราะผมเห็นใน ในแปลนของวัดแล้วนะครับ ก็ยังขาดอีกหลายสิ่ง ตอนที่ผมมาครั้งแรกยังไม่เป็นแบบนี้นะ การทาสีทาอะไรก็ไม่มีนะ นี่สาธุท่านมาบูรณะไว้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นวัด เพื่อชุมชนนะครับ แล้วก็เพื่อคนที่มาท่องเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ได้มาศึกษา แล้วก็ที่สำคัญฮะ เปิดสถานปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ทั้งในฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ในฝั่งหลวงพระบางเองนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะโอนนะครับ ทำบุญนะครับ ก็เดี๋ยวใต้โพสต์นะครับ เดี๋ยวมีบัญชีของท่านไว้นะครับ อันนี้ก่อนบูรณะนะครับ นี่ นี่ก็เป็นแปลนที่กำลังจะ กำลังจะสร้างเป็น สาม ดี เนาะ อันนี้คือหมายถึงตอนเสร็จแล้วเขาก็เติมหญ้าเติมอะไรในในในคอมเนาะจะเป็นอย่างนี้